คนญี่ปุ่นเนี่ย ได้ชื่อว่าเป็นคนที่มีความเครียดสูงมากนะ ส่วนใหญ่ก็เครียดจากการทำงานนะ เพราะว่าทำงานขยันขันแข็งแล้วก็จริงจังมาก จนบางทีตายนะคาโต๊ะทำงานเลยก็มี มันมีโรค ที่เรียก ว่าโรคเครียด จากงาน หรือตายเพราะความเครียดนะ เรียกว่า มีชื่อเฉพาะเลยนะ รู้สึกชื่อคาราโอชิมั้งอะไรทำนองนี้แหละนะ อันนี้มันก็เลยมีการ ทำวิจัย นะ ที่น่าสนใจนะ เขาก็เลือกทำกับ คนที่ทำงานบริษัทหรือนั่งโต๊ะนะ60กว่าคน อายุตั้งแต่24นะเพิ่งจบใหม่ๆจนถึง60นะคือใกล้เกษียณ ส่วนใหญ่เนี่ยเรียกว่าทั้งหมดเลยเนี่ยพวกนี้ก็ทำงานกัน หนักมาก อยู่หน้าคอม อาทิตย์หนึ่งก็40ชั่วโมง นะ ก็ประมาณวันละ8ชั่วโมงนะ นี่เฉพาะอยู่หน้าคอมนะจะไม่นับ ประชุมหรือว่าการทำงานนอกรอบ ก็ทดลองอยู่นะ อาทิตย์แรกก็ทำงานปกติแล้ว อาทิตย์ที่2อาทิตย์ที่3เนี่ยเขาก็ ให้พนักงานทุกคนเนี่ยเอา ต้นไม้ ที่ชอบเนี่ย มาวางไว้บนโต๊ะ ก็คงเป็นต้นเล็กๆกันนะ มาวางบนโต๊ะทำงาน แล้วก็ศึกษานะว่า ความเครียด แล้วก็การเต้นของชีพจรเป็นอย่างไรตลอด3อาทิตย์ อาทิตย์แรกเนี่ย ก็เครียดนะชีพจรก็เต้นสูง แต่พออาทิตย์ที่2อาทิตย์ที่3เนี่ยหลังจากเอาต้นไม้มา วางไว้บนโต๊ะเนี่ย ความเครียดลดลงนะ <coughs> ส่วนใหญ่ <coughs> ความเครียดก็ลดลงชีพจร ก็ดีขึ้น นะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ น่าประหลาดใจนะเพียงแค่มี ต้นไม้ แค่หนึ่งต้นเนี่ย วางไว้บนโต๊ะเนี่ย มันก็ช่วยลดความเครียดนะ ทำให้การเต้นของชีพจรดีขึ้น เขาก็เลยแนะนำนะว่าเนี่ย คนที่ทำงาน ถ้ารู้สึกเครียดเนี่ย ให้หาต้นไม้มา วางไว้บนโต๊ะ หรือที่จริง วางไว้ใกล้ๆก็ได้ นะ มันจะช่วยลดความเครียดได้ แล้วก็เพราะว่า มันจะดียิ่งกว่านั้นนะถ้าหากว่า ทำงานไปแล้วเนี่ยพอเหนื่อยล้าเนี่ยก็ลองพักสายตา แล้วก็เอาใจมาพักอยู่ที่ต้นไม้ สัก3 นาที ไม่ต้องคิดอะไรเลย นะ แค่พักสายตาอยู่กับสีเขียวของต้นไม้ ใบไม้ กิ่งไม้ดอกไม้ แล้วก็พักใจไปด้วย ทำใจว่างๆ สัก3 นาทีนี่ ก็จะมีความรู้สึกสดชื่นมากขึ้นนะ ความเครียดน้อยลง อันนี้เป็นอานิสงส์นะของต้นไม้ <coughs> ซึ่งพวกเราในวัดเนี่ยนะคงจะไม่ค่อยได้ รู้สึกอะไรเท่าไหร่นะเพราะว่า มีต้นไม้อยู่รอบตัวมองไปทางไหนก็เห็นสีเขียวของต้นไม้ แถมงานก็ไม่เครียด ไม่ต้องใช้ความคิดอะไรมากแต่คนที่เขา นะอยู่บนโต๊ะ อยู่หน้าคอม อยู่ในสำนักงานนี่วันหนึ่ง8 ถึง 10 ชั่วโมงเนี่ย มีความหมายมากเลย นะ ต้นไม้ ทำให้ใจนี่หายห่อเหี่ยว การทดลองนี้ก็อาจจะดูไม่เหมาะกับปัจจุบันนะในยุคโควิดเพราะว่า ผู้คน ไม่ค่อยได้ไปทำงานที่ทำงานแล้ว ส่วนใหญ่ก็ทำงานที่บ้าน นะ แต่ว่าอยู่ที่บ้านนี่หลายคนก็ห่อเหี่ยวนะ มีความเครียดมีความวิตกกังวล ทั้งเรื่องงานเรื่องชีวิต เรื่องรายได้ ให้ลองนึกถึงต้นไม้ดูก็ดีนะ เอาต้นไม้มาปลูก นะ ปลูกต้นไม้คนละต้น นะ วางไว้นะ ในห้อง นะถ้าไม่มีที่ แล้วก็ดูแลเขารดน้ำให้เขา ว่างๆก็ พักสายตา นะ มาไว้ที่ต้นไม้ ที่เราปลูกนะที่เราชอบเนี่ย เชื่อว่ามันจะช่วยทำให้เราเนี่ยจิตใจหายห่อเหี่ยวจิตใจมันกลับมาชื่นบานขึ้นได้ นะ เพราะว่าคนเรานี่ก็มีความผูกพันกับ ต้นไม้ สีเขียวของต้นไม้รวมทั้งดอกไม้ที่สวยเนี่ย มันก็พลอย ทำให้ดอกไม้ในใจเราเนี่ยชื่นบานได้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้ว่า จะไม่ได้ไปทำงาน นะ ที่สำนักงานแล้วนะ แต่ว่าการปลูกต้นไม้ดูแลต้นไม้แม้เพียงหนึ่งต้นนี่ก็ ช่วยชุบชูจิตใจนี่ให้ สดชื่นนะ หายห่อเหี่ยวได้เหมือนกันยิ่งถ้าปลูกหลายๆต้นด้วยนี่โอ้ยิ่งมีความสุขเข้าไปใหญ่ ในยามนี้คนเรานี่ไม่ได้ต้องการแค่ อาหาร นะอากาศน้ำ หรือว่ารายได้นะ แต่ว่าจิตใจเราก็ต้องการนะ ความสดชื่นนะของ ดอกไม้ด้วยที่จริงไม่ใช่ยามนี้เท่านั้นแหละยามไหนก็ตาม แต่โดยเฉพาะตอนนี้นี่ผู้คน จำนวนมากก็ยังเก็บตัวอยู่ที่บ้านอยู่ มีความเครียด ถ้าได้มีต้นไม้นะมาช่วยหล่อเลี้ยงจิตใจบ้าง นะ และ ลองคิดดูนะอันนี้ คิดดูว่าไอ้ทุกวันนี้เนี่ยมันมีตู้ปันสุขอยู่เยอะแยะเลยนะ คนใจดีก็เอาอาหารเอาของแห้งเอาข้าวสารเอามาม่ามา วางไว้ในตู้ ถ้ามีใครสักคนลองเอาเมล็ดพันธุ์ดอกไม้ หรือว่าไม้ต้นไม้ทั้งต้นเลยนะแต่เป็นต้นเล็กๆในกระถางเนี่ยมาวางไว้ในตู้ นะเผื่อคนที่ ใจห่อเหี่ยวนะ เครียดเนี่ยก็ เอาเมล็ดพันธุ์ไปเพาะไปปลูกที่บ้าน นะหรือว่าเอาต้นไม้ไปเลยนะ เอาไป ดูแลเอาไปรดน้ำเอาไป เติมพลังให้กับจิตใจก็น่าจะดีเหมือนกันนะ เพราะว่า อย่างที่บอกคนเราไม่ได้ต้องการแค่อาหารนะ จิตใจเราก็ต้องการความสดชื่นความเบิกบานด้วย ถ้ามีใครสักคนนะลองเอาเมล็ดพันธุ์ดอกไม้ไปวางไว้ในตู้ปันสุขหรือว่า ไม้ต้นเล็กๆนะ ที่มันเขียวที่มันมีดอก นะเผื่อจะมีคนสนใจนะเอาไปแล้วก็ เอาไปช่วยหล่อเลี้ยงจิตใจ เมื่อสัก30 ปีก่อนนะ มีพระชาวญี่ปุ่นเนี่ยกลุ่มหนึ่งเนี่ยเดินทางไป ประเทศกัมพูชาเพราะตอนนั้นเนี่ยสงครามเริ่มสงบ แล้วก็ เริ่มมีการฟื้นฟูบูรณะประเทศ คนญี่ปุ่นเขาก็ อยากจะช่วยเหลือการฟื้นฟูบูรณะนะ ก็เลยรวบรวมเงินกันนะ แล้วก็พระญี่ปุ่นนี่ก็นำเงินหลายล้านเยนนี่ นะมาที่ประเทศกัมพูชา แล้วก็มาดูว่านะมีที่ไหนที่เขาเดือดร้อนบ้าง มีคราวหนึ่งก็ไปเยือนโรงเรียนในชนบทที่กันดาร เห็นโรงเรียนแล้วก็โอ้โทรมมากเลย พระท่านก็เลยถามครูใหญ่ว่าต้องการอะไรบ้างนะจะช่วยจัดหามาให้ คำตอบของครูใหญ่นี่ พระญี่ปุ่นประหลาดใจมาก เพราะแทนที่ครูใหญ่จะบอกว่าต้องการโต๊ะเก้าอี้เครื่องเขียน นะ หรือว่า ปากกาดินสอเนี่ย ครูใหญ่บอกว่า อยากได้เมล็ดพันธุ์นะ เมล็ดพันธุ์ไม้ดอก รวมทั้งกล้าไม้ดอกด้วย พระญี่ปุ่นก็เลยแปลกใจว่าทำไมถึงอยากได้ ครูใหญ่ก็บอกว่าเนี่ย นักเรียนเขาเนี่ยนะเติบโตมาในยุคที่มีสงคราม ตั้งแต่เล็กจนโตนี่เจอแต่เรื่องที่เลวร้ายหดหู่ จิตใจก็เลยห่อเหี่ยวเศร้าหมอง ก็คิดว่าถ้าหากว่าเด็กได้เจออะไรที่มันสดชื่นงดงาม เด็กก็จะมีความหวังมีกำลังใจจิตใจก็จะชื่นบาน ก็เลยคิดว่าเนี่ยถ้าหากว่าโรงเรียนนี่มีไม้ดอกนี่ บานเต็มทั้งโรงเรียนเลยนะ เด็กเขาก็จะมีจิตใจที่สดชื่นเบิกบาน นะ มีความแจ่มใสนะ สำหรับครูใหญ่แล้วเนี่ยสิ่งนี้ก็สำคัญไม่น้อยไปกว่า โต๊ะเก้าอี้นะกระดานหรือว่าเครื่องเขียน หรืออาจจะสำคัญกว่าก็ได้ พระญี่ปุ่นก็เลยโอ้ไม่เคยคิดนะ สุดท้ายก็เลยจัดหาพันไม้ดอกมาให้นะ หากล้าไม้ที่มีดอกมาให้ ครูใหญ่โรงเรียนนี้ นะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าคิดนะขนาด คนที่เขาลำบากเดือดร้อน เขาก็ตระหนักดีว่าเนี่ยมันไม่ใช่แค่อาหาร นะไม่ใช่แค่วัสดุอุปกรณ์ที่จำเป็น ดอกไม้นี่ก็มีความหมายนะต่อจิตใจเหมือนกัน ช่วยทำให้เด็กเนี่ยมีจิตใจที่สดชื่นเบิกบาน และทำให้มีความหวัง การเรียนหนังสือก็จะ เรียนได้ด้วยดีนะ นั่นอย่าไปดูแคลนนะ ต้นไม้หรือดอกไม้เนี่ย มันไม่ใช่เป็นสิ่งที่ฟุ่มเฟือย สำหรับคนรวยอย่างเดียวนะ คนยากคนจนคนที่ เดือดร้อนมีความเครียดไม่ว่าเรื่องเศรษฐกิจหรือเรื่อง การกินอยู่ ดอกไม้นี่ก็ มันก็ช่วยชุบชูจิตใจได้เหมือนกัน แล้วก็เตรียมรับพร อิจิตังปฏิตังตุมหังขออิทธผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วขีปเมวะสมิชตุจงสำเร็จโดยฉับพลันสาเพปุเรนตุสังกปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนรโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ วานีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดีสาพีติโยวิวาชันตุความใจไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินัสสตุโรคทั้งปวงของท่านจงหายมาเตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่านสุขีทีคายุโกภวะ จงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืนอาภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน ตาโรธรรมาวาทานติอายุวันโนสุขังพลัง ทางสี่ประการคืออายุวันนาสุขาภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กล่าว ปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจวาวาตุสาพมังคลัง สัพพมงคลจงมีแก่ท่านราคันตุสัพพเทวตา เราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่านสัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าสัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมสัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ ตาโสทิภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ